เพื่อนคุณทุกวัน เพื่อนกันทุกเวลา Workniced Variety 24 ชั่วโมง รายการต่อไปนี้ผลิตโดย Workniced เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย รายการต่อไปนี้ผลิตโดย Workniced ผลิตขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น มิได้มีเจตนาแสวงหาผลประโยชน์หรือกำไร มิได้มีเจตนาชี้นำหรือบิดเบือนข้อมูล ข้อมูลดังกล่าวมาจากการสืบค้นจากแหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้ มิได้มีเจตนาล่วงละเมิดบุคคลใดทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการ ฟลุคกี้โชว์ รายการที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆสุขภาพและความงดงามของสาวไทยของเรานั่นเอง คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีชื่อว่า Microneedle เป็นนวัตกรรมที่ใช้สำหรับเข็มฉีดยาสำหรับการฉีดยาและการทดสอบที่ไม่เจ็บปวดอีกต่อไป เราลองมารู้จักกับเทคโนโลยีนี้ดูครับคุณผู้ชมครับ หากคุณลองจินตนาการถึงการพัฒนาของ Microneedle ที่จะช่วยลดความเจ็บของการฉีดยาได้และนอกจากนั้นยังสามารถส่งเสริม Personalized Medicine ด้วยการใช้ Wireless Communication ผ่าน Microneedle แต่ที่สำคัญที่สุดนั้นก็คือ Microneedle เนี่ยจะเป็นนวัตกรรมที่จะเข้ามาช่วยลดปัญหาความเหลื่อมล้ำทางการแพทย์ การที่เข็มฉีดยานั้นมีขนาดเล็กลงจะทำให้ผู้คนในเขตห่างไกลสามารถเข้าถึงการใช้งานได้มากขึ้นนอกจากสามารถที่จะฉีดได้เองแล้วหรือเก็บ bulk sample เองแม้ว่าจะไม่มีแพทย์อยู่ในเขตนั้นก็ตามตัวอย่างของนวัตกรรมที่เกิดขึ้นแล้วสำหรับ Microneedle นั่นก็คือ Tap Bulk Collection Drive by Seven Sense by System เป็นนวัตกรรม Microneedle ที่ทำให้ผู้ป่วยสามารถเจาะเลือดได้เองที่บ้านโดยไม่ต้องเสียเวลาไปที่โรงพยาบาล ดังนั้นนวัตกรรม Microneedle นั้น จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในวงการสาธารณสุขของไทยรวมถึงสาธารณสุขของต่างประเทศที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวงการแพทย์และขยายการรักษาไปในพื้นที่ที่ขาดแคลนนั่นเอง คุณผู้ชมครับโอ้โห microneedle นี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมเลยที่จะช่วยให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการที่เจ็บน้อยลงจากการฉีดยานั่นเองเราก็รอติดตามเทคโนโลยีนี้ต่อไปได้เลย คุณผู้ชมเรามาดูเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่ง สุขภาพวันนี้นำเสนอในเรื่องของโรคความดันโลหิตจะเป็นอย่างไรนั้นลองติดตามไปพร้อมกันครับ โรคความดันโลหิตสูงถือเป็นโรคที่มาแรงในกลุ่มของผู้บริหารเพราะต้องเผชิญกับความกดดันไม่ว่าจะเป็นความเครียดที่มันเกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้งทั้งลูกน้องหรือว่าคนใกล้ตัวที่สำคัญเนี่ยโรคเนี้ยยังเป็นสาเหตุสำคัญของโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นมาพร้อมกับโรคความดันโลหิตสูงนั่นก็คือ โรคหลอดเลือดในสมองการที่อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไตวายโรคหลอดเลือดหัวใจหรือหัวใจล้มเหลว สำหรับสัญญาณที่จะแจ้งเตือนในโรคความดันโลหิตนั้น ก็จะมีดังต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคุณอาจจะได้ยินเสียงดังผ่านหูเนี่ยวิดวิดหรือว่าหึ่งหึ่งในใบหูหรือได้ยินเสียงชีพจรในศีรษะของตนเองเวียนศีรษะบ่อยครั้งโดยเฉพาะตอนที่เปลี่ยนอิริยาบถก็คือเปลี่ยนท่าทาง ก็อาจจะทำให้วิงเวียนศีรษะได้ตลอดจนนอกจากนี้เนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าหายใจ บ่อยขึ้นใจสั่นบ่อยขึ้นหัวใจเต้นผิดปกติขาบวมหงุดหงิดง่ายโดยที่ไม่มีสาเหตุเหนื่อยและเพลียผิดปกติขอแนะนำให้ไปพบแพทย์แล้วก็ ปรึกษาคุณหมอเพื่อที่จะได้รับคำแนะนำจากแพทย์ต่อไปนั่นเอง และนี่ก็เป็นในส่วนของเรื่องของสุขภาพที่คุณจะต้องรู้ในเรื่องของโรคความดันโลหิตที่หลายๆคนอาจจะเครียดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเรื่องของ คนใกล้ตัวปัญหาต่างๆก็ ระมัดระวังแล้วก็รักษาสุขภาพของตนเอง และในช่วงต่อมาช่วงของความงดงามของสาวไทยวันนี้เราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ นางงามระดับจักรวาลนั่นก็คือคุณอภัสราหงสกุลเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของเมืองไทยรู้จักเขากันสักนิดหนึ่งคุณอภัสราหงสกุลเกิดเมื่อวันที่ 16 มกราคม พุทธศักราช 2490 ชื่อเล่นว่าพี่ปุ๊กของเราเป็นนางงามและเป็นนักธุรกิจชาวไทยผู้ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยเมื่อปี 2507 และตำแหน่งนางงามจักรวาลเมื่อคริสต์ศักราช 1965 เป็นนางงามจักรวาลคนที่ 14 ของโลกและคนที่ 2 ของเอเชีย ต่อจากอากิโกะโคจิมะจากประเทศญี่ปุ่นที่ครองตำแหน่งนางงามจักรวาลในปี 1959 คุณภัสราหงสกุลเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณภัสราเป็นตัวแทนคนที่ 3 ของราชอาณาจักรไทยต่อจากคุณอมราอัศวนนท์ รองนางสาวไทยในปี 2496 ซึ่งเป็นตัวแทนของคนไทยคนแรกเข้าร่วมการประกวดนางงามจักรวาลเมื่อปี 1954 ตามด้วยคุณสดใสวานิชวัฒนาในการประกวดนางงามจักรวาลในปี 1959 นั่นเอง ประวัติของคุณภัสราคุณภัสราเกิดที่จังหวัดพระนครเป็นบุตรคนที่2ในจำนวน 6 คนของนาวาอากาศเอกพิเศษเพิ่มหงสกุลและมีญาติคือพี่สาวเป็นพี่สาวของคุณปวีณาหงสกุลประธานมูลนิธิปวีณาหงสกุลเพื่อเด็กและสตรีนั่นเองนี่ก็เป็นความงามอีกหนึ่งความงามของคนไทยที่เราภาคภูมิใจกันมาโดยตลอดครับคุณผู้ชมครับ แน่นอนว่านี่คือเรื่องราวต่างๆในรายการฟลุคกี้โชว์ไม่ว่าจะเป็นช่วงของเทคโนโลยีใหม่ๆที่เราพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับ microneedle ที่จะช่วยในการลดอาการเจ็บในการฉีดยาในยุคปัจจุบันนี้รวมถึงสุขภาพดูแลรักษาสุขภาพของเราด้วยเรื่องของโรคความดันโลหิตทำจิตใจให้ผ่องใสแล้วก็ไม่คิดมากแล้วก็ไม่กดดันในเรื่องต่างๆรวมถึงความงดงามของสาวไทยความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งประเทศเลยกับคุณอภัสราหงสกุลและนี่คือทั้งหมดของรายการฟลุคกี้โชว์นั่นเอง เทคโนโลยีใหม่ๆสุขภาพดีๆและก็ความงดงามของสาวไทยจะนำมาให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันแบบนี้แน่นอนที่นี่ช่อง Workniced วันจันทร์ 21 น.ตรงติดตามกันให้ได้และอย่าพลาดติดตามทุกความสนุกของรายการต่างๆที่นี่ช่อง Workniced สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าลาไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้คุณสามารถติดตามชมรายการคอนเทนต์ทอล์กโชว์ภาพยนตร์เรียลลิตี้วาไรตี้เกมโชว์ได้ทั้ง 3 ช่องทางหลักจาก Workniced กดติดตามเลยเพื่อจะไม่ได้พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากเรา เพื่อนคุณทุกวัน เพื่อนกันทุกเวลา Workniced บันเทิงครบจบที่เดียว